วาเท
ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับเด้อนะครับมื้อนี้
ม สวากขา
อาจารย์สมหวังก็ได้มางานหลวงปู่เพิ่นมรณภาพอยู่สุวรรณคูหานะครับ
โต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
นี่ก็คือเป็นบรรยากาศนะครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาว
ฝนกระตกพ่อพี่น้องนะ ถนนกระจืดครับ ครับ
กสังโฆ สังฆังนามามิ
เดี๋ยวพ่อพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศเด้อครับ
รัตนาศีลห้านะครับ มะยังพันเต วิสุวิสุรัตนาทายะ ติสรเน
ครับ
นะสห
โอ้ลอตเตอรี่ก็มาหลายเด้อพ่อพี่น้องนะครับลอตเตอรี่ก็มาหลาย
ปัญจ ศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต
ครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ
วิสุวิสุรัตนาทายะ
ที่หลวงปู่ เพิ่นได้ละสังขารมรณภาพนะครับ
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิย
ครับพ่อพี่น้องหลวงปู่ได้ละสังขารไปก็คืออายุเพิ่น เจ็ดสิบหกปีนะครับบ้าน หินนกยุงนะครับพ่ออำเภอยังครับพ่อ อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดอุดรธานีเด้อพ่อพี่น้อง นะ จังหวัดหนองบัวลำพูครับพ่อพี่น้องนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ กะบ้านซองซาดนะครับ อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู หลวงปู่เพิ่นได้ละสังขาร นะครับ เพิ่นอายุเจ็ดสิบหกปีครับพ่อพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ได้มางานหลวงปู่ เอาบุญเอากุศลฝากพี่พี่น้องเด้อครับ นะครับฝนก็ตกเบิดคืน ครับ ลอตเตอรี่ก็มาหลายเด้อพ่อพี่น้อง คุณพ่ออันเพิ่น เสียเพิ่นเพิ่นเพิ่นเสียได้จักมื้อแล้วเนี่ยเพิ่นมรณภาพได้มื้อแล้วนี่
นะโม ตัสสะ
ฮะ
ภะคะวะโต
ที่โอ้
อะ
เอ่อมรณภาพแต่วันที่สี่เนาะ
ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
วันที่สี่ เอ่อจนมื้อนี้วันที่เก้านะครับ
นะ โม ตัสสะ
อืมเก้านะครับ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
<coughs> ครับหลวงปู่เพิ่นมรณภาพอายุหลวงปู่ได้เจ็ดสิบหกปีครับนะเพิ่นมรณภาพตั้งแต่วันที่สี่เด้อพ่อพี่น้องนะครับ
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
อ่าบ้านซองศาสตร์นะครับอ่า
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สุวรรณบ้านโนนศาสตร์สุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวครับหนองบัวพ่อพี่น้องนะครับนี่คือบรรยากาศ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ครับได้มาคารวะศพหลวงปู่เพิ่น
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตา เวรมณีสิกขาปะทั สมาธิยามิ
อทินนาทานันเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทานเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานันเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาน
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ธะเย
สาธุสาธุ
สาธุ ต่อไปนะครับขอเรียนเชิญ
ครับครับ
กำนันสง่าชัยศักดิ์จุดเทียนส่องธรรม
หลวงปู่ นะครับ
ครับ เรียนเชิญที่ธรรมาสน์ครับ
หลวงปู่อุทัยนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอายุได้ อ่าเจ็ดสิบหกปีที่เพิ่นได้ละสังขารไปนะครับ นะครับอยู่จังหวัดหนองบัวลำพู นะครับมาสุวรรณคูหาครับพ่อพี่น้องนะครับ อ่าอันนี้อาจารย์กาได้มา ในงานหลวงปู่นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ธัมมาจะโลกาธิปติสัมปติกัตอัญชลีอันทิวรังอายาจุรถาสันติทัสสตปราชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
ท่านได้บอกว่าเนาะผมสิจบคำก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัปปมาทะระโตภิกขุปมาเดนะสยนัตติวานอัปปโตปริหารายะปริภานัสสวาสันติเกติ ลำดับจากนี้ไป นะ อาตมาภาพจะได้ นำ พุทธสุภาษิต ซึ่งได้อารัมภบทไว้ในเบื้องต้น ข้อความค่อนข้างจะยืดยาว แต่ว่า มีความหมายว่า
ครับพ่อพี่น้อง
ภิกษุ ผู้เห็นภัยในความไม่ประมาท หรือว่า ก็ขอโอกาส นะพระเดชพระคุณ นะท่านเจ้าคุณ พระวุฒิสารโสพลเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพู แล้วก็พระเถรานุเถระทุกรูปเจริญพรศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นะ การเทศน์ หรือการแสดงธรรมนะ ในงานศพต่างๆนั้น หลักใหญ่ๆก็เป็นการให้สติ ให้รู้ว่า นะ การพลัดพรากหรือว่าความตายนั้นน่ะ เป็นจุดสุดท้ายของชีวิตเป็นสิ่งที่ มนุษย์ทั้งหลายนั้นไม่พึงประสงค์ นะเป็นความหวาดกลัวของสัตว์ทั้งหลายผู้ท่องเที่ยวในวัฏสงสารนี้ ที่สุดแต่ว่าสิ่งที่มนุษย์กลัวที่สุด ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเจอ ดังนั้น ศาสนาของเรานั้นเกิดเพราะปัจจัยเหล่านี้แหละ นะศาสนาพุทธหรือว่าพุทธเจ้า เกิดขึ้นในโลก นะคำสอนเกิดขึ้นในโลกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลก เพราะ อริยสัจสี่นี้คือ ความเกิดความแก่ความเจ็บสุดท้ายก็คือความตาย
ครับหลวงปู่เพิ่น
ถ้าไม่มีสัจจะสี่อย่างนี้
มรณภาพเด้อพ่อพี่น้องอายุได้
ไม่มีศาสนา นะ
เจ็ดสิบหกปี
ฉะนั้นศาสนา
นะครับเจ็ดสิบหกปี
จึงเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ นะ อันนี้เป็นความจำเป็น ฉะนั้นพุทธศาสนาของเราเกิดมาก็เพื่อบรรเทา หรือแก้ปัญหาเหล่านี้นั่นคือหลักความเป็นจริง นะ อันนี้ก็เป็นสัจธรรมอันหนึ่งนะ หลวงพ่ออุทัยประภากโร ถึงท่านจะมาบวชในพุทธศาสนาแล้ว สุดท้ายก็ ไม่ต่างจากญาติโยม นะซึ่งมีความตายเป็นที่สุดเหมือนกัน ฉะนั้นแสดงว่า สัจจะสี่อย่างนี้ มีความเกิดเป็นเบื้องต้น มีความพลัดพรากเป็นที่สุดนั้นเป็นของเสมอกัน ไม่แยกชั้นวรรณะไม่แยก ชาติตระกูลอันนี้จึงเป็นสัจจะ เมื่อสิ่งเหล่านี้จนถึงปัจจุบันนี้ นะอันนั้นคือ คนที่เกิดมาแล้ว เป็นผู้ไม่ประมาทในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่ ความไม่ประมาทนั้นมีตั้งแต่ระดับต่ำถึงระดับสูงสุด นะ ความไม่ประมาทในระดับต่ำๆระดับชาวบ้านก็คือเกิดมาแล้วพยายามทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะ ระดับต่ำสุดก็ ให้มีความพร้อมนี่อันนี้เป็นความไม่ประมาท